มีหลายองค์กรนะครับที่โทรศัพท์ติดต่อมาหรือว่า ไลน์เข้ามาอยากจะขอคำแนะนำในการที่จะทำ เจ ดี นะครับ บางองค์กรก็ อยากจะว่าจ้างให้เป็นที่ปรึกษา พาทำ ในการ ทำ เจ ดี บางตำแหน่งใหม่นะครับ หรือว่าปรับปรุง เจ ดี ที่เคยทำไว้แต่เดิมเนี่ย เนื่องจากมองว่า เจ ดี มันอาจจะยังมีตัวการระบุ ข้อมูลยังไม่ครบถ้วนนะครับ หรือว่า แบบฟอร์มมันยังดูไม่ค่อย เรียบร้อยยังไม่ได้เป็นมาตรฐานนะครับ ก็เลยอยากจะทำการปรับปรุงเสียหน่อยนะครับ แต่ครั้นว่าถ้า เอช อาร์ จะไปดำเนินการปรับปรุงเองเนี่ย เนื่องจาก เจ ดี อ่ะ เอช อาร์ ไม่ได้ทำเองทั้งหมดหรอกครับ คนสำคัญคนหลักที่จะทำเลยก็คือต้นสังกัดคือหน่วยงานต่างๆ เพราะต้องทำข้อมูล ที่เป็น ส่วนประกอบของ เจ ดี เนี่ยในตำแหน่งงานของสังกัดตัวเองถูกต้องไหมครับ เอช อาร์ ก็จะทำหน้าที่หลักในการที่จะวางโครงสร้างหรือส่วนประกอบของ เจ ดี ว่าจะมีอย่างไรบ้างนะครับ เมื่อถึงตรงจุดนี้ ผมจะแนะนำองค์กรต่างๆเสมอ ไม่ว่าจะจ้างเป็นที่ปรึกษาหรือไม่นะครับ เวลาที่ มีการปรึกษาหารือกันเนี่ย ผมก็จะบอกว่าผมคิดว่า เอช อาร์ เนี่ยคงจะต้อง ตกผลึกหรือตัดสินใจให้ได้ อาจจะถามกับผู้บริหารระดับสูงของเรานะครับว่า เจ ดี เนี่ย จะทำแบบใด นะครับ ในมุมมองส่วนตัวของผมนะ อันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวผมเองนะครับ เจ ดี อ่ะน่าจะทำออกมาในสองลักษณะ ลักษณะแรกก็คือ เจ ดี ที่ไม่มี ส่วนของปัจจัยการประเมินค่างานเป็นส่วนประกอบ กับลักษณะที่สองก็คือ เจ ดี ที่มีส่วนที่เป็นปัจจัยในการประเมินค่างานเป็นส่วนประกอบ นะครับ ถ้าลองนึกดูนะ ถ้า เจ ดี ที่ไม่มีปัจจัยในการประเมินค่างานเป็นส่วนประกอบ ก็คือ เจ ดี แบบแรกอย่างที่ผมว่าไปเนี่ย ก็จะมีส่วนของตำแหน่งงาน ต้นสังกัด ผู้บังคับบัญชา job grade หรืออาจจะเรียก position level นะครับ ของตำแหน่งงานนั้นนะ แล้วก็หน้าที่งานอย่างย่อนะครับ หรือว่าอาจจะระบุเป็น job purpose อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ แล้วก็หน้าที่งานตามตำแหน่งนี้ กิจกรรมงานมีอะไรบ้าง แล้วก็คุณสมบัติที่ต้องการตามตำแหน่งมีอะไรบ้าง ก็จะมีส่วนประกอบหลักๆโดยประมาณนี้ โอเคไหมครับ แต่ถ้าเป็นแบบที่สอง คือ เจ ดี แบบที่มี ส่วนประกอบที่เป็นปัจจัยในการประเมินค่างานอยู่ด้วยเนี่ย อันเนี้ย ผมคิดว่าหลายๆองค์กรก็จะทำนะ เพราะว่าเราจะใช้ข้อมูลจาก เจ ดี ตรงส่วนนี้แหละครับ ไปใช้ในการประเมินค่างานที่เราเรียกว่า job evaluation นะครับ คราวนี้ถ้าท่านจะใช้ เจ ดี ในแบบที่สองเนี่ย ท่านก็ต้องคุยกันก่อนว่าแล้วตกลงอ่ะเราจะใช้อะไรบ้างมาเป็นปัจจัยในการประเมินค่างาน ท่านก็ต้องนึกก่อนว่า วิธีการเทคนิคการประเมินค่างานของเราเราจะ เป็นแบบไหนนะครับ โดยทั่วๆไปเนี่ย เอช อาร์ ก็มีอยู่หรอกว่าเรานิยมจะทำการประเมินค่างานโดยใช้ปัจจัยอะไรบ้าง ซึ่งมันมักจะมีอยู่สองลักษณะไง ลักษณะแรกก็คือ ปัจจัยในการประเมินค่างานแบบ global นะครับ คือขององค์กรต่างชาติที่ปรึกษาต่างชาติเช่น Mercer Accenture อย่างเงี้ยนะฮะ กับ ปัจจัยในการประเมินค่างานของที่ปรึกษาที่เป็น local นะครับ ท่านก็จะคุ้นเคยอยู่ว่า เขาจะใช้ปัจจัยในการประเมินค่างานแบบไหน แต่ว่าที่ปรึกษาต่างท่านกันก็อาจจะกำหนดปัจจัยในการประเมินค่างานที่แตกต่างกันไป โอเคไหมครับ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าองค์กรเราจะเอาแบบไหน ถ้าเกิดสมมติเราไม่เคยประเมินค่างานมาก่อนเลยเนี่ย ก็ทำ เจ ดี ในโครงสร้างแบบแรกก็น่าจะพอ แต่ถ้าเราคิดว่าเราจะใช้ประเมินค่างานด้วย ท่านก็ลองศึกษาดูสอบถามกับที่ปรึกษาหลายๆท่านนะครับ ลองดูตัวอย่างเนาะ ลองหาหนังสือมาอ่านดูนะครับ ก็จะรู้ว่าเออมัน จะมีปัจจัยในการประเมินค่างานนะครับ ที่มันเป็น standard standard ในเรื่องของอะไรบ้าง แล้วเราก็ดูว่า เอาวิธีการลงข้อมูลในแต่ละปัจจัยการประเมินค่างานอันนั้นน่ะที่จะเอาไปอยู่ใน เจ ดี ลงกันยังไง ปัจจัยในการประเมินค่างานก็เช่น ความซับซ้อนของงานอ่ะหรือจะเรียกว่าความยากของงานก็ได้ ความหลากหลายของงาน อำนาจในการตัดสินใจ จำนวนผู้ใต้บังคับบัญชา โอเคไหมครับ เอางบประมาณที่ดูแล อำนาจในการตัดสินใจ อำนาจในการอนุมัติอนุญาต หน่วยงานที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกองค์กร โอเคไหมครับ สภาพแวดล้อมการทำงาน ความปลอดภัยในการทำงานนะครับ อย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างเนาะ ก็จะมีมากหรือน้อยเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับว่า องค์กรของท่านเนี่ย คาดว่าน่าจะเลือกใช้ปัจจัยในการประเมินค่างานประมาณใดบ้างนะครับ สมมุติว่าเคยประเมินค่างานมาแล้ว โอเคไหมครับ เราก็ไปย้อนดูว่าไอ้ปัจจัยที่ใช้ในการประเมินค่างานมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เอามาระบุลงใน เจ ดี ข้อดีของการที่จะระบุปัจจัยในการประเมินค่างานนะครับ ระบุข้อมูลที่เป็นส่วนของปัจจัยในการประเมินค่างานลงไปเนี่ยก็คือ เวลาที่เราจะไปประเมินค่างานในภายหน้าเนี่ยมันก็ดูข้อมูลจาก เจ ดี ประกอบได้เลย โอเคไหมครับ แต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้ระบุมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะถึงเวลาที่จะทำการประเมินค่างาน เราก็ต้องไปกำหนดปัจจัยในการประเมินค่างานกันอีกทีหนึ่งอยู่นั่นเองนะครับ ก็อยู่ที่ว่า องค์กรท่านจะเอาแนวไหน แนวแรกก็จะทำง่ายหน่อยไวหน่อยนะครับ แนวที่สองก็จะเยอะหน่อยแต่ก็ได้รายละเอียดสารสนเทศดี นะครับสมมติว่าดูข้อมูลจาก เจ ดี เนี่ย ผู้บริหารอยากรู้ว่าตำแหน่งนี้มี อำนาจในการตัดสินใจเรื่องอะไรบ้างขนาดไหน มันก็ดูจาก เจ ดี ได้เลยถูกต้องไหมครับ ในขณะที่ เจ ดี แบบแรกเนี่ยมันไม่ได้บอกสารสนเทศพวกนี้ไง นะครับ ดังนั้น ส่วนแรกเวลาที่ท่านจะปรับปรุง เจ ดี จะทำ เจ ดี ในตำแหน่งงานใหม่เนี่ยนะครับต้องคุยกันก่อน ปรึกษาสอบถามจากท่านผู้บริหารของเราก่อนว่า เราจะใช้โครงสร้างของ เจ ดี หรือว่าส่วนประกอบของ เจ ดี จะมีเรื่องของอะไรบ้างนะครับเอาให้ ที่องค์กรของเราพอที่จะ พอที่จะทำได้นะครับเพราะว่า เอช อาร์ เรา เราไม่ได้ทำเองทั้งหมดนะครับเราทำเองบางส่วนโอเคไหมครับบางส่วนของเรานะครับต้นสังกัดเนี่ยจะทำเยอะสักนิดหนึ่ง เอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของ เจ ดี ที่มีส่วนประกอบเป็นปัจจัยในการประเมินค่างานนะครับมันก็ซับซ้อนมากขึ้นเนาะ สมมุติว่า ท่านลองนึกดูนะ เราจะพูดถึงเรื่องความซับซ้อนของงานที่เรียกว่า job complexity นะท่านลองนึกดูนะจะมีบาง อี พี ที่ผมพูดเรื่องนี้ไว้ท่านไปตามฟังดูใน เอช อาร์ Companion นะครับ ความซับซ้อนของงานเนี่ยมันน่าจะแบ่งได้สองลักษณะนะท่านนึกตามดูนะลักษณะแรกคือความซับซ้อนในเชิงปฏิบัติเนาะ อันนี้คือทุกตำแหน่งจะต้องมีอยู่แล้วแหละแต่ถ้าบางตำแหน่งเป็นตำแหน่งที่มีลูกน้อง จะมีความซับซ้อนของงานอีกแบบหนึ่งเรียกว่าความซับซ้อนเชิงการบังคับบัญชา โอเคไหมครับ การที่จะต้องไปสอนงานให้เหมาะสมกับลักษณะสไตล์การเรียนรู้ของพนักงานโอเคไหมครับการที่จะต้องให้ feedback ที่เหมาะสมกับความสามารถในการรับสารความสามารถในการสื่อสารของลูกน้องอันเนี้ยผมว่าเป็นความซับซ้อนเนาะเป็นความซับซ้อนของของงานในในบทบาทของการบังคับบัญชาในหน้าที่งานบังคับบัญชาโอเคไหมครับ เรื่องพวกนี้ ต้องต้องทำความเข้าใจให้ดีต้องดูให้ดี โอเคไหมครับในทำนองนึงถ้าเกิดสมมติว่าระบุหน้าที่งานท่านก็ลองนึกตามดูนะในบางตำแหน่งเช่นเป็นตำแหน่งบังคับบัญชาเนี่ย หน้าที่งานก็มีสองแบบอีก คือหน้าที่งานเชิงปฏิบัติกับหน้าที่งานเชิงบังคับบัญชาอีกท่านว่าจริงไหม มันก็ต้องไปแยกไประบุกันให้ชัดเจนว่าหน้าที่งานเชิงปฏิบัติมีอะไรบ้างหน้าที่งานเชิงบังคับบัญชามีอะไรบ้างโอเคไหมครับเอาไว้เดี๋ยวบาง อี พี เนี่ยผมจะเอาตัวอย่างหน้าที่งานเชิงบังคับบัญชานะครับเอามาให้ดูนะครับที่มันปรากฏอยู่ใน เจ ดี นะครับของบางองค์กรที่ผมได้มีโอกาส เป็นที่ปรึกษาทำให้เนี่ยนะครับ ท่านจะเห็นว่าเออ มันก็จริงอะ ถ้าเป็นตำแหน่งงานของหัวหน้างานผู้จัดการ Supervisor Team Leader Group Leader อะไรต่างๆเหล่านี้ มันจะมีงานอีกลักษณะหนึ่งนอกเหนือจากงานเชิงปฏิบัตินะคืองานเชิงบังคับบัญชา การสอนงานการแก้ปัญหาและตัดสินใจการนำพาลูกน้องในการปรับปรุงงานหรือทำ work improvement โน่นนี่นั่นโอเคไหมครับ นี่คืออีกลักษณะหนึ่ง ท่านจะสังเกตเห็นว่า เจ ดี เนี่ยมันมีเรื่องที่ต้องทำเยอะเนาะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยใช้ เอ ไอ มาช่วยพอไหวไหมมันก็คงพอไหวครับแต่ท้ายที่สุดเราก็ต้องมาดูว่าขนาดไหนเพียงใดมันจึงจะเหมาะสมกับองค์กรของเราโอเคไหมครับแต่ว่า เอช อาร์ ยุคใหม่ อย่างท่านทั้งหลายเนี่ยมันก็มีความจำเป็นเนาะที่เราจะต้องเรียนรู้เรื่องแบบนี้นะครับแล้วก็พยายาม ทำสารสนเทศที่อยู่ใน เจ ดี ให้มันครบถ้วนมันเอาไปใช้ประโยชน์ในการทำงาน เอช อาร์ ไม่ว่าจะเป็น Human Resource Management หรือว่าเป็น Human Resource Development ได้เป็นอย่างดีเลยครับ